สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอมรรัตน์ สุวรรณเพชร รหัส 041 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอภิญญาลอยลม รหัส 040 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญรักษ์ คงทองค่ะ รหัส 015 ค่ะ
สวัสดีครับ นายจิวัฒน์ จินจนะ รหัส 023 ครับ
ค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ Mini Project การควบคุมตำแหน่ง PID ของฟิวเจอร์บอร์ดลอยตัวภายในกระบอกตวงค่ะ โดย Mini Project ที่จัดทำขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบควบคุมแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดลอยตัว โดยที่เราจะใช้ PID บนบอร์ด Arduino ปรับค่า P KP KI และ KD ค่ะ เพื่อหาค่าที่ทำให้ระบบตอบสนองได้ดีที่สุด และเพื่อให้พัดลมปรับแรงลมเองตามที่ค่าระยะที่ set point ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เพื่อศึกษาแนวคิดของระบบควบคุมแบบป้อนกลับค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Feedback Control System ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ Mini Project นะครับ มีดังนี้ 1. กระบอกตวง 500 มิลลิลิตร 2. พัดลม DC 12 โวลต์ 3. แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดวัดระดับ 4. เซนเซอร์อัลตราโซนิก 5. สาย jumper 6. บอร์ด controller Arduino Uno R3 7. ตัวต้านทานปรับค่าได้ 8. หลอด LED แสดงสถานะ 9. MOSFET IRF 540N 10. ตัวต้านทาน 220 โอห์ม 2 ตัว 11. DC Power Supply 12 โวลต์ 12 ตู้กันน้ำฝาทึบ ครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายโค้ดนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะจะเป็นการประกาศตัวแปรแล้วก็กำหนดขาการใช้งานค่ะ ที่ include PID v1h นะคะ จะเป็นการนำเข้า PID เพื่อว่าให้ใช้การคำนวณสมการแบบควบคุม PID ค่ะ Trig แล้วก็ Echo นะคะ จะเป็นขาที่ใช้ต่อกับเซนเซอร์อัลตราโซนิกค่ะ พัดลมนะคะเป็นขา output แบบ PWM ค่ะสำหรับควบคุมความเร็วของพัดลมต่อไปในส่วนที่ 3 นะคะ จะเป็นฟังก์ชันวัดระยะด้วย Ultrasonic Sensor ค่ะ คือจะส่งพัลส์ออกไปที่ขา trig เป็นเวลา 10 microsec ค่ะ จะรอรับสัญญาณสะท้อนกลับที่ขา Echo แล้วก็จะวัดระยะที่คลื่นเดินทางไปกลับเป็นหน่วยไมโครวินาทีค่ะ ต่อไปเป็นส่วนที่ 4 นะคะ เป็นการตั้งค่าระบบ Setup ค่ะ ตั้งค่าระบบเริ่มต้น คือจะเปิด Serial Monitor สำหรับดูค่าต่างๆนะคะ ตั้งค่าสำหรับขา Input แล้วก็ Output เปิดการทำงานของ PID ในโหมดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะจำกัดค่าผลลัพธ์ Output อยู่ระหว่าง 0 ถึง 255 ค่ะ ส่วนที่ 5 นะคะ Loop นะคะ จะเป็นการทำงานซ้ำค่ะ จะอ่านค่า ความต้านทานที่ปรับค่าได้นะคะ แล้วก็จะมีการแปลงค่าระยะที่ต้องการควบคุมค่ะ จะอ่านค่า ระยะจริงจากเซ็นเซอร์นะคะ คือการคำนวณค่า PID ค่ะ จะส่งค่า output ไปควบคุมความเร็วพัดลมด้วย PWM ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงค่า ที่วัดได้นะคะ แล้วก็ค่าเป้าหมาย และก็ค่าพัดลมบน Serial Monitor ค่ะ จะหน่วงเวลาที่ 0.1 วินาทีค่ะ เพื่อให้ค่าที่แสดงอ่านง่ายขึ้นค่ะ
ต่อไปจะมาต่อแหล่งจ่ายไฟนะคะ โดยเราจะต่อขั้วบวก และขั้วลบค่ะ และเปิดสวิตช์ power supply นะคะ และปรับแรงดัน 12 โวลต์ค่ะ แล้วก็จะมาต่อสาย USB เพื่อดู Serial Monitor ในการทำงานของ Mini Project นะคะ ต่อไปจะมาสาธิตการทำงานได้เลย จะมาปรับตัวต้านทานปรับค่าได้เพื่อตั้งค่า Set Point นะคะ และจาก Serial Monitor เราจะเห็นได้ว่าค่า Set Point ที่เราตั้งไว้คือ 12 และเซ็นเซอร์ที่อ่านได้ก็คือ 12 เช่นกันค่ะ ลองค่า Set Point อย่างอื่นนะคะ แล้วก็เมื่อดูในจอ Serial Monitor ก็จะเห็นว่า Set Point ที่ 7 และก็เซ็นเซอร์อ่านได้ 7 เช่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ